สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการเสริมจมูก การทำศัลยกรรมจมูกนะคะ เพราะว่าอันนี้ที่ที่ที่ยกเรื่องนี้มาพูดเนี่ย เพราะว่ามีคนถามเข้ามาบ่อยก็คือ อ่า เดิมเป็นคนที่มีจมูกสั้น โครงจมูกสั้นอยู่แล้ว อยากเสริมจมูกให้โด่งๆ เราจะเสริมจมูกด้วยเทคนิคอย่างไร สามารถที่จะเสริมให้มันดูแบบ จมูกดูยาวได้ไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่หลายๆคนที่ถามถามเข้ามาเยอะมากนะคะ จมูกสั้นอยากจะเสริมจมูกให้ยาว แล้วก็หมอก็เห็นคนไข้ของหมอหลายๆคนนะคะ ที่ไปทำศัลยกรรมจมูกมาด้วยการเสริมจมูกแบบ ใส่สันซิลิโคนโด่งๆมาเลยนะคะ มันทำให้จมูกดูยาวดูโด่งดูสวยจริงหรือเปล่านะคะ อ่าอันนี้หมอก็จะมาเปิดรูปให้ดูกันเลยนะคะว่าทำแบบไหนจมูกจะดูยาวและสวยนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมีเคสตัวอย่างสองเคสนะคะ ก็จะเป็นเคสที่มีลักษณะของโครงจมูกสั้นจากโครงหน้านะคะ แล้วก็เคยไปเสริมจมูกด้วยซิลิโคนมาแล้วนะคะ แต่ทำไมถึงยังต้องมาแก้ไขอยู่ เดี๋ยวลองมาดูด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวหมอจะขอเริ่มต้นที่เคสแรกแล้วเดี๋ยวหมอจะขออนุญาตกลับกล้องนะคะ อ่า อันนี้นะคะ เป็นเคสที่เคยไปเสริมจมูกด้วยซิลิโคนมาแล้วนะคะ คือคนไข้เป็นคนที่มีโครงจมูกสั้น โครงจากโครงเดิมนะคะ แล้วก็เสริมจมูกด้วยซิลิโคนมานะคะ ภาพก่อนแก้ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นภาพที่เสริมจมูกมาด้วยซิลิโคนนะคะ แล้วก็ใส่ซิลิโคนมาอย่างโด่งเลยที่สันนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าคนที่โครงจมูกสั้นแต่ใส่สันโด่งมาเนี่ย อ่า มันจะทำให้จมูกดูทื่อและดูสั้นลงกว่าเดิมค่ะ ส่วนที่จะทำให้จมูกของคนที่โครงจมูกเดิมสั้นดูยาวได้ค่ะ คือส่วนของคอลูเมล่าค่ะ อ่า เดี๋ยวหมอจะเอาปากกามาชี้ให้ดูนะคะ อ่า ตรงนี้ค่ะ อ่า อันนี้ก่อนแก้นะคะ จะเห็นว่าถึงแม้ว่าสันจมูกจะโด่งเห็นเป็นสันชัดนะคะ แต่ว่าปลายจมูกงุ้มลง drop แล้วก็แกน columella ตรงเนี้ย หดเข้าไป ทำให้ดูจมูกดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นทรงทื่อ จมูกจะดูสั้นลงกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็ปีกจมูกเนี่ยห้อยปลก ปลกลงมานะคะ ทำให้ดูเหมือนเป็นคนที่มีฐานปีกจมูกย้อยอะค่ะนะคะแต่อันนี้คือการแก้ไขของเราเนี่ย เราจะไม่ได้ไปแก้ที่ตรงฐานปีกจมูกนะคะ เราจะไปปรับทรงยืดคอลูเมล่านะคะ แล้วก็ปรับทรงจมูกโดยเราอาจจะต้องลดตรงสันลงค่ะ จะลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่เราลดตรงสันลงนะคะ แล้วเรายืดปลายออกนะคะ ยืด columella ลงนะคะ จมูกจะดูยาวขึ้นค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่สันจมูกให้สูงเลยนะคะ การที่ทำศัลยกรรมจมูกเนี่ย สันจมูกเนี่ยจะต้องรับไปกับปลายจมูก จะไม่ใช่ว่ามาโด่งแค่ตรงสัน หรือว่าบางคนเนี่ยจมูกสั้นเนี่ยหมอจะไม่แนะนำให้ทำสันจมูกโด่งเลยนะคะ เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ดูจมูกสั้นกุดค่ะ อ่า ลองดูมุมอื่นๆดูค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าถ้าทำสันจมูกโด่ง แต่ว่าปลาย columella หดเนี่ยนะคะ ก็จะดูจมูกสั้นลงกว่าเดิมค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่เราแก้ไขนะคะ ปรับทรงให้สันจมูกลดลงค่ะ แล้วก็ยืดปลายยืด columella ลงเนี่ย จะเห็นว่าทรงจมูกจะดูดีมี projection มากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นทรงด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าตรงสันจมูกเนี่ยโด่งนะคะ ทำให้ไม่เห็นรอยต่อระหว่างหน้าผากแล้วก็ตัวจมูกอย่างชัดเจนค่ะ จะทำให้จมูกดูทื่อค่ะ แล้วก็ดูยิ่งสั้นลงค่ะ แล้วก็ตรงแกน columella เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ หดเข้าไปเห็นไหมคะ อ่า อันนี้หลังจากที่เรายืด columella ลงมาจะเห็น columella โชว์มากขึ้นนะคะ ริมฝีปากก็จะดูยื่นน้อยลงด้วยนะคะ แล้วก็หมอก็จะลดตรงนี้ลงให้เป็นทรง slope เนี่ย จมูกจะดูเป็นทรงที่สวยงามมากขึ้นค่ะ ให้มองหน้าตรงเห็นรูจมูกน้อยลงจากหน้าตรงด้วยนะคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างเคสแรกเลย คนที่จมูกโครงเดิมสั้นเสริมสันสูงไม่สวยนะคะ อ่า ถ้าเราทำสันต่ำหน่อยนะคะ แล้วก็ปลายจมูกมี projection แล้วก็ยืด columella ลงมาเนี่ย อันนี้จะได้ทรงจมูกที่ดูยาวขึ้น แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เราไม่ต้องไปเน้นให้สันมันสูงมากนะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งค่ะ เคสนี้ก็เช่นเช่นกันนะคะ เป็นเคสที่มีโครงจมูกสั้นนะคะ ตามโครงหน้านะคะ เป็นคนหน้าค่อนข้างสั้น แล้วก็โครงจมูกช่วงสั้นนะคะ ทีนี้คนที่โครงจมูกช่วงสั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า อ่า คนนี้ก็เสริมจมูกด้วยซิลิโคนมานะคะ columella หดสั้นนะคะ ช่วงตรงนี้ยาวนะคะ ช่วงริมฝีปากบนเนี่ยจะดูยาว แล้วก็ columella เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าฐานปีกจมูกทั้งสองข้างค่ะ ทำให้ดูจมูกหดสั้นนะคะ จมูกดูกลมๆนะคะ แล้วก็ช่วงปากยาว อ่า หลังจากที่เราแก้ปรับทรงแล้วนะคะ เราจะมีการยืด columella แล้วก็ อ่า ปรับทรงจมูกให้ดูยาวขึ้น จะเห็นว่าช่วงริมฝีปากสั้นขึ้นนะคะ ปลาย columella ยาวลงนะคะ อยู่ต่ำกว่าฐานปีกจมูกนะคะ อ่า ลองดูภาพเปรียบเทียบนะคะ จะเห็นว่าคนที่จมูกสั้น ฐานจมูกเดิมสั้นนะคะ อ่า เราไม่ใช่ไปใส่ซิลิโคนตรงสันให้สูงๆนะคะ แต่ว่าเราควรจะต้องปรับทรงยืด columella ลงค่ะ เพื่อให้จมูกช่วงจมูกดูยาวขึ้นนะคะ ริมฝีปากบนดูสั้นลงนะคะ อ่า อ่ะอันนี้ค่ะก็จะให้เห็นว่าอันนี้เป็นก่อนแก้จมูกเนี่ยสันจมูกสูงนะคะ อันนี้เราปรับสันจมูกให้ต่ำลงค่ะ แล้วก็ยืดปลายยืด columella ลงค่ะ จะเห็นว่า จะเห็น columella ชัดเจนขึ้นนะคะ จะดูจมูกยาวขึ้นได้อย่างจริงแท้จริงค่ะ โดยที่ไม่ไม่ใช่ไป ทำให้ จมูกดู สูงตรงสัน เพราะฉะนั้นนะคะ การใส่ซิลิโคนให้สูงตรงสันเนี่ย อาจจะไม่ได้ทำให้สวยขึ้นในคนที่ทรงจมูกสั้นค่ะ นะคะ เราต้องมาเน้นที่ตรงปลายจมูกค่ะ เราจะเห็นว่าการยืด columella ลงเนี่ยจะทำให้ริมฝีปากบนเนี่ยสั้นลงด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นมุม สี่สิบห้า องศาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็คือวันนี้หมอจะมาให้ดู เคสสั้นๆนี่แหละค่ะ สองสามเคสเนี่ย สองเคสนี่แหละค่ะ ก็คือ หมอจะบอกว่าการเสริมจมูกนะคะ ต้องดูตามโครงหน้าของแต่ละเคสค่ะ เราอาจจะไม่ต้อง อ ให้สันสูงมากในคนที่โครงจมูกสั้นค่ะ เพราะว่าในคนที่โครงจมูกสั้น ถ้าเราทำสันสูงมาก จมูกจะยิ่งดูทื่อแล้วก็ยิ่งดูสั้นลงค่ะ แต่ว่าเราควรจะปรับสันให้ต่ำหน่อย แล้วก็ทำปลายให้โด่งหน่อย แล้วก็ยืดคอโลมิล่าลงค่ะ เพื่อที่จะทำให้ช่วงจมูกดูยาวขึ้นได้อย่างแท้จริงค่ะ อ่า อันนี้นะคะ โอเค อ่า วันนี้หมอกลับกล้องกลับมาก่อน เดี๋ยวมาคุยกับหมอก่อน เดี๋ยวคุยกับหมอก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวหมอวางนี้ก่อน
ตอบคอมเมนต์หน่อยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวหมอค่อยตอบคอมเมนต์นะ เรื่องปลายใหญ่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวหมอจะหาวันหนึ่งที่หมอจะมาพูดเรื่องปลายใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเรื่องปลายใหญ่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่อาจจะต้องพูดยาวเลยค่ะ เคสนี้ใส่ซิลิโคนไหม ไม่ใส่ซิลิโคน เคสที่หมอโชว์ให้ดูทั้งสองเคสจะไม่ได้ใส่ซิลิโคนเลยนะคะ จะเป็นเทคนิคของทางคลินิกก็คือเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนเลยค่ะ ก็จะใช้ตัวกระดูกอ่อนหูนะคะ ร่วมกับเนื้อเยื่อเทียม Human เอ ดี เอ็ม นะคะ เนื้อเยื่อเทียม Human เอ ดี เอ็ม เนี่ยไม่ใช่กอเทคนะคะ ก็ชอบมีคนที่สับสนคิดว่าเนื้อเยื่อเทียมคือกอเทค นะคะ กอเทคเนี่ยมันจะเป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่มีรูพรุนค่ะ เมื่อใส่เข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยจะมีพังผืดมาเข้ามาแทรกตัวในรูพรุนของกอเทคนะคะ ซึ่งทำ เขาเชื่อว่าจะทำให้ตัวกอเทคไม่เคลื่อนตัวไปไปมาๆเหมือนการใส่ซิลิโคน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ ถ้ามาดู เคสที่ทำจากกอเทคเนี่ยก็จะยังพบปัญหาที่เกิดจากสิ่งแปลกปลอมได้อยู่ ก็คือเรื่องของการกดเนื้อบางนะคะ เนื้อแดงค่ะ การติดเชื้อในระยะยาวนะคะ ที่ เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่จำกัดระยะเวลานะคะไม่ว่าเราจะเสริมไปนานแค่ไหนเนี่ยถ้ามีสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนหรือ Gore-Tex ก็ยังสามารถเกิดการติดเชื้อในระยะยาวได้อยู่นะคะแต่ว่าไอ้ เอ ดี เอ็ม เนี่ยไม่ใช่ Gore-Tex นะคะ เอ ดี เอ็ม เป็นเนื้อเยื่อเทียมเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยก็คือเส้นใยคอลลาเจนอิลาสตินของมนุษย์นะคะที่นำเซลล์ของผู้อื่นออกหมดแล้วก็คือไอตัวเส้นใยตัวนี้นำมาจาก tissue bank จากอเมริกานะคะ tissue bank ก็คือมันมันเป็นมันเป็นสถานที่ที่เก็บเก็บเนื้อเยื่อของมนุษย์น่ะค่ะเป็นเนื้อเยื่อของมนุษย์แท้ๆเลยค่ะโดยที่ไม่ได้มีสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งสังเคราะห์ค่ะซึ่งทำไมถึงเอามาใส่ในร่างกายเราได้ก็เพราะว่าเราอ่า เขานำมา process เอาเซลล์ที่ทำให้ร่างกายผู้อื่นต่อต้านออกแล้วนะคะจะไม่มีแอนติเจนของผู้อื่นเพราะนั้นพอใส่เข้าไปในร่างกายเราปุ๊บเนี่ยร่างกายเราอ่ะก็จะเห็นว่าเป็นเส้นใยคอลลาเจนอิลาสตินของมนุษย์ค่ะ ถามว่านานไปจะโด่งน้อยลงไหมจะมีความโด่งน้อยลงเล็กน้อยค่ะถ้าเทียบกับตอนที่ทำไปประมาณสองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะคะถ้าดูที่หกเดือนอาจจะมีความโด่งน้อยลงเล็กน้อยค่ะแต่ว่าโดยรวมจากประสบการณ์ที่หมอดูเคสแล้วก็ มีการเติมเนื้อในใน ในระยะ หลังจากที่ทำไปสักหนึ่งปีหกเดือนหนึ่งปีเนี่ยก็พบว่าส่วนมากติดส่วนมากติดเนี่ยคำว่าติดเนี่ยหมายถึงว่าเป็นเซลล์ที่มีชีวิตที่จมูกเราแล้วเป็นเนื้อที่มีชีวิตมีเลือดเนื้อ กับจมูกเราอะค่ะก็คือติดนะคะเนี่ยคือหมายความหมายของคำว่าติดติดคือเป็นเซลล์ที่มีชีวิตมีเลือดเนื้อเดียวกับร่างกายของเราเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆค่ะ โดยที่ไม่ทำร้ายเราก็คือโดยที่มันจะไม่ได้กดกระดูกกดเนื้อบางไม่ทะลุค่ะอ่าแล้วก็ไม่มีการที่ว่าอยู่ดีไปสักสิบปียี่สิบปีเกิดติดเชื้อขึ้นมาอันนี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าอ่ามันมีเลือดมาเลี้ยงมันเป็นเซลล์ที่มีชีวิตกับเราไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมนะคะส่วนใครกังวลว่ามันจะยุบลงถ้าเกิดมันยุบลงเราสามารถเติมเพิ่มได้ค่ะเติมภาพเติมได้เฉพาะจุดเช่นอยากได้สันเพิ่มสามารถเติม เพิ่มที่สันได้นะคะอยากได้ปลายจมูกเพิ่มสามารถเติมที่ปลายจมูกได้นะคะ ก็ โดยที่หมอก็จะมีโปรราคาอยู่นะคะว่าเคสที่ทำ ด้วยเทคนิค ไม่ใส่ซิลิโคนนะคะกับหมอไปแล้วนะคะถ้ามาเติมเนื้อเยื่อเทียมเพิ่มเราจะมีโปรราคาพิเศษค่ะก็คืออ่าเป็นราคาลูกค้าเก่าจะไม่ใช่ราคาใหม่เคสแก้นะคะจะเป็น อ่าแค่ในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็ค่าตัวเนื้อเยื่อเท่านั้นจะไม่มีค่าแพทย์ไม่มีค่าบริการของทางคลินิกนะคะเพราะฉะนั้นราคาถูกมากๆเลยนะคะ ก็ ตัวเนื้อเยื่อเทียมนี้นะคะเท่าที่หมอทำมาก็ก็ได้ผลดีแล้วก็คือ อย่างที่หมอบอกนั่นแหละค่ะว่าสันจมูกของคนที่จมูกสั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องสูง เพราะว่าสันจมูกที่สูงจะทำให้จมูกดูทื่อแล้วก็ดูสั้นลงค่ะ เพราะฉะนั้นตัว เอ ดี เอ็ม เนี่ยเมื่อเรานำมาทำเสริมที่สันจมูกเนี่ยก็จะได้เป็นทรง slope ที่ เป็น curve ที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ได้สูงเกินไปนะคะ จะไม่เหมือนกับที่เราใส่ซิลิโคนมันอาจจะดูสันเป็นสูงเกินไปดูเป็นแท่งได้นะคะ ทีนี้เราก็การยืดปลายจมูกนะคะ ยืด columella ลงมาเนี่ยเราสามารถทำได้ด้วยการปรับโครงสร้างของกระดูกอ่อนปลายจมูกค่ะ ซึ่งก็จะใช้ตัวกระดูกอ่อนหูนะคะ ในการช่วยเป็นตัวช่วยนะคะในการที่จะมายืดปลายยืด columella ค่ะ ปัญหาเอียงนะคะ สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ เพราะว่าตัวซิลิโคนเนี่ยถ้าเราใส่ไปนานๆเนี่ยก็จะเกิดการเคลื่อนตัวผิดตำแหน่งนะคะ ทีนี้ถ้าเรา แก้ไขด้วยตัวเทคนิค เอ ดี เอ็ม เนี่ยค่ะ เมื่อมันติดกับร่างกายเราแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการเคลื่อนตัวผิดตำแหน่งอีก แล้วก็จะไม่เกิดเรื่องของพังผืดหดรัดดันให้เกิดการหดรั้งนะคะ เพราะว่าหมอก็ทำเทคนิคนี้มาได้สามปีแล้วก็ยังไม่เคยเจอคนที่มีปัญหา ที่เกิดการเคลื่อนตัวผิดตำแหน่งในระยะยาวหรือว่าการหดรัดหรือเกิดพังผืดนะคะ ใส่กระดูกอ่อนหลังหูมาแล้ว แต่ตอนนี้เหมือนพังผืดรัดผิดรูปค่ะ ถ้าเกิดยังมีซิลิโคนอยู่นะคะ แม้ว่าเราจะใส่รองปลายด้วยกระดูกอ่อนหูหรือว่าเนื้อเยื่อเทียมก็ตามค่ะ ยังสามารถเกิดปัญหา พังผืดรัดผิดรูปได้อยู่ค่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการใส่กระดูกอ่อนหูค่ะ เราจะไม่มาใส่โดยตรงที่ปลายจมูกแบบแปะแบบโดยตรงกับเนื้อเราค่ะ เพราะว่าในคนที่เนื้อบางอะค่ะ มันจะเห็นขอบกระดูกอ่อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะใส่กระดูกอ่อนหูที่ปลายจมูกค่ะ เราจะต้องมีเนื้อเยื่อนิ่มๆรองปลายอีกชั้นหนึ่งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขอบ ไม่ให้เห็นขอบกระดูกอ่อนค่ะ แล้วก็ถ้ายังมีซิลิโคนอยู่นะคะ ไม่ว่าเราจะใส่รองปลายด้วยอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะรองปลายด้วยกระดูกหูเนื้อเยื่อเทียมนะคะ ยังมีโอกาสเกิด ผลแทรกซ้อนจากสิ่งแปลกปลอมได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นทะลุกดเนื้อเคลื่อนตัวผิดตำแหน่ง หรือพังผืดหดรัดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ด้วยเทคนิคของหมอก็คือไม่ใส่ ซิลิโคนเลย คือไม่มีสิ่งแปลกปลอมในจมูกนะคะ แม้กระทั่งไอ้ตัวแผ่นยืดผนังกั้นจมูกที่เป็นพวก สิ่งวัสดุสังเคราะห์เนี่ยก็ยังทะลุได้อยู่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะไม่ได้ใช้ วัสดุสังเคราะห์ที่นำมา เสริมหรือนำมาฝืนโครงสร้างจมูกเลยค่ะ ก็คือการใช้ เอ ดี เอ็ม กับกระดูกอ่อนหูอันเนี้ยจะไม่มีเรื่องของทะลุแน่นอนค่ะ ยังไม่เจอเคสทะลุเลยแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันไม่มีความสามารถที่จะทะลุได้นะคะค่ะ ทีนี้ก็แจ้งเรื่องการปรับราคานิดนึงนะคะ ตอนนี้คลินิกหมอก็จะมีการปรับราคาของการทำศัลยกรรมจมูกด้วยเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนเลยค่ะ มีการแจ้งราคาอยู่ที่หน้าเพจแล้วนะคะ ก็ ถ้าราคานี้นะคะจะเป็นราคาเก่าถึงสิ้นสุดเดือนพฤษภาคมค่ะแล้วก็จะเริ่มต้นราคาใหม่ในเดือนมิถุนายนนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็อยากจะเข้ามาปรึกษาสามารถที่จะนัดเข้ามาปรึกษาก่อนได้ค่ะ สามารถที่จะจองโปรเก่าไว้ได้นะคะ ใครที่ยังไม่มีความมั่นใจอยากจะมาพบหมอโดยตรงอยากจะเอาจมูกตัวเองมาให้หมอดูเนี่ยสามารถที่จะนัดเข้ามาได้เลยค่ะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถที่จะ คุยได้โดยที่ไม่จำกัดเวลาเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ถ้ายังมีข้อข้อสงสัยข้อซักถามอะไรก็ยังสามารถที่จะทักมาใน inbox หรือว่าทักมาใน ไลน์ ได้ค่ะเพราะว่าหมอก็ยัง standby ตอบอยู่จะมีทั้งแอดมินที่ตอบ ไลน์ ตอบ inbox แล้วก็มีหมอด้วยในเรื่องของวิชาการหมอก็จะเป็นคนตอบค่ะในเรื่องของ การบริการการนัดหรือว่าราคาแอดมินก็จะเป็นคนตอบค่ะเพราะว่าเราก็จะดูแลคนไข้ไปด้วยกันนะคะส่วนเคสที่ทำไปแล้วนะคะการส่งรูปมาในไลน์เนี่ยหมอดูเองทุกเคสค่ะแล้วก็หมอจะนัดตรวจหลังจากที่ทำไปแล้วนะคะหนึ่งวันสามวันหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีสองปีค่ะก็คือหมอติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเกิดว่าทำไปแล้วนะคะมีปัญหาอะไรหรือว่ามีเรื่องกังวลใจนะคะสามารถที่จะติดต่อหมอได้อย่าง รวดเร็วแล้วก็ หมอจะตอบอย่างรวดเร็วเลยค่ะแล้วก็นัดเข้ามาตรวจได้เสมอเลยค่ะเพราะว่าหมอก็อยู่ที่นี่ไม่ได้ไปไหนค่ะค่ะวันนี้หมอขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ